สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นโปรแกรม Lower Strength นะครับ ก็คือเน้นบริหารความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่วงล่างครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ท่าเหมือนเดิมนะครับ ทำท่าละ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ท่าแรกจะเป็นท่า squat pause นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเราทำท่า squat แล้วก็ pause หนึ่งครั้ง แล้วก็ยืนขึ้นนะครับ จะทำด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะครับ ย่อลงมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ pause หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ยืนขึ้นตรง ย่อลงมา pause หนึ่งครั้ง ยืนขึ้นตรงนะครับ โอเค ดีมากครับ ทำต่อไปให้จนครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ สิบ ครั้งนะครับ เวลาทำท่าสควอตเหมือนเดิมนะครับ ดันสะโพกไปด้านหลังนะครับ พับข้อสะโพก งอเข่านะครับ แล้วก็ดันสะโพกไปด้านหลัง หลังตรงไม่งอหลังนะครับ พยายามรักษาหลังให้ตรงตลอดเวลานะครับ โอเค อีก สาม ครั้งครับ สอง หนึ่ง โอเคครับ ต่อมาเป็นท่าที่สองนะครับ ก็จะเป็นท่ากรูดบิดนะครับ ท่านี้จะเน้นบริหารกล้ามเนื้อบริเวณก้นนะครับ แล้วก็ต้นขาด้านหลังนะครับผม นอนลงกับพื้นเหมือนเดิมครับ ชันเข่าขึ้นนะครับ วางเท้าไว้แล้วก็ดันสะโพกขึ้นนะครับ ให้ตัวตรงนะครับ ท่านี้ก็ระวังเรื่องของเวลาดันขึ้นมามากจนเกินไปนะครับ จนหลังแอ่นนะครับ หรือว่าหลังโก่งนะครับ ขึ้นมาขมิบก้นเกร็งค้างไว้สักนิดนึงครับ ขึ้นมาขมิบก้นเกร็งค้างไว้สักนิดนึงครับ ออกแรงจากการดันสะโพกขึ้นนะครับ อย่าใช้แขนหรือใช้มือช่วยนะครับ ออกแรงดันจากพื้น ยี่สิบ ครั้งเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า ผ่านไปแล้ว สิบห้า ครั้งนะครับ อ่า ต่อเนื่องไปนะครับ สู้ไว้นะครับ อีกนิดนึงนะครับ เยี่ยมมากๆครับ สอง หนึ่ง โอเคครับ ครบ ยี่สิบ ครั้งแล้วนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่สามนะครับ เป็นท่า forward lunge นะครับ ก็คือก้าวแล้วย่อไปด้านหน้านะครับ ก้าวแล้วย่อไปด้านหน้านะครับ โอเค สลับซ้ายขวานะครับ นับต่อเนื่องเลยให้ครบ ยี่สิบ ครั้ง โดยเวลาก้าวเนี่ย เราอาจจะก้าวไปข้างหน้าประมาณ สอง ก้าวเท้าปกติหรือประมาณ หนึ่ง ก้าวครึ่งก็ได้นะครับ ก้าวไปย่อลงตรงๆนะครับ อ่า ก้าวไปย่อลงตรง สามารถโน้มตัวไปข้างหน้าได้เล็กน้อยนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ ก้าวไปถีบตัวกลับมา แล้วก็ก้าวอีกข้างหนึ่งย่อลงนะครับ ผ่านไปแล้ว สิบ ครั้งครับ อ่า ไปเรื่อยๆให้ครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ อันนี้ท่าที่สามนะครับ เราเหลือกันอีก สาม ท่านะครับ ใน circuit ที่บริหารกล้ามเนื้อช่วงล่างครับ ให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ โอเค สิบหก แล้วนะครับ อีก สาม ครั้งนะครับ สิบเจ็ด แล้ว สิบแปด อีกนิดเดียว สิ เก้า โอเคครับ เยี่ยมมากๆ ต่อไปจะเป็นท่า Single Leg Deadlift นะครับ ก็คือเราจะทำ Deadlift ทีละข้างนะครับ ท่านี้เราเริ่มจากยืนตรงนะครับ มือนะครับ ก้มไปนะครับ งอเข่าได้เล็กน้อยนะครับ พับสะโพกนะครับ แล้วก็เตะขาไปด้านหลังนะครับ ทำสลับข้างนะครับ ไปเรื่อยๆให้ครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ งอเข่าได้เล็กน้อยนะครับ ถ้าแตะไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะครับ เอาให้ได้มากที่สุด ลงมาให้ได้มากที่สุด พยายามงอเข่าเล็กน้อยนะครับ เน้นการพับของข้อสะโพกนะครับ แล้วก็ถีบขาไปด้านหลังด้วยนะครับ ถีบขาไปด้านหลัง ท่านี้จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหลังแล้วก็สะโพกเหมือนกันนะครับนะฮะ จะเป็น Single Leg Deadlift นะครับ ทำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งสลับข้างต่อเนื่องได้เลยนะครับ อีกนิดนึงนะครับ สิบหก แล้วนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เยี่ยมมาก จบท่าที่สี่ไปนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่ห้านะครับ ก็จะเป็น Skater Jump นะครับ ท่านี้ก็คือกระโดดไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ย่อลงมาแตะเท้าตัวเองนะครับ ไขว้ขาเล็กน้อยนะครับ ไขว้ขาไปด้านข้างนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็เป็นก้าวยาวๆ แล้วก็ย่อลงมาแตะนะครับ ถ้าใครจำได้ก็จำเลยนะครับ สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆให้ครบ ยี่สิบ ครั้งเหมือนเดิมนะครับ ผ่านไปแล้ว สิบห้า ครั้งครับ สู้ต่อไปนะครับ สู้ต่อไป อีกนิดเดียว สิบเจ็ด แล้ว สิบแปด สิบเก้า สุดท้ายครับ ยี่สิบ เยี่ยมมากๆนะครับ ต่อไปเป็นท่าสุดท้ายนะครับ ท่าสุดท้ายก็จะเป็น ซูโม่สควอตนะครับ อ่า อันนี้ต่างจากสควอตปกติก็คือเราจะยืนเท้ากว้างเลยนะครับ แล้วก็แยกเท้าออกมาให้กว้างๆกว่าหัวไหล่นะครับ แล้วก็ย่อลงนะครับ เหมือนสควอตเลยนะครับ ท่านี้ก็จะเน้นกล้ามเนื้อต้นขาเหมือนกัน แต่ว่าจะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านในด้วยนะครับ ยี่สิบ ครั้งต่อเนื่องไปเลยนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบ ครั้งนะครับ อีก สิบ ครั้งนะครับ สำหรับรอบแรกนะครับ นะเอาสู้ๆไปนะครับ จบรอบแรกเนี่ยง่ายมากนิดเดียว อาจจะเมื่อยนิดหน่อย แต่ว่ายังทำกันได้เนาะ อีก ห้า ครั้งครับ ตอนนี้ สิบห้า ครั้งแล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ขออีกทีหนึ่ง โอเคครับ ครบ ยี่สิบ ครั้งครับ สำหรับโปรแกรมบริหารกล้ามเนื้อช่วงล่างครับผม